สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องการ ทำ Word PowerPoint Excel โดยไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ผม ถ้าเรามี Google อยู่แล้ว ก็ให้เราเนี่ยเปิด Google ขึ้นมานะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนอีเมลนิดนึงนะครับ เปิด Google ขึ้นมาเสร็จแล้วมาคลิกที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ เป็นจุดๆนะครับผมคลิกเข้าไปนะผม เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมานะผม อันนี้ผมจะสอนเรื่องเอกสารก่อนนะ เป็น Word คล้ายๆ Word หน้าตาคล้าย Word เลยครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งขึ้นเพิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้นะผม รับ ทัวร์ชมนะผมลองกดเข้าไปดูนะครับผม นี่ครับผมเราจะสอนทุกอย่างเลยครับผม อันนี้ผมก็จะมาสอนนะ อันดับแรกผมเหมือนกันเลย คือกดบวกเพิ่มเอกสาร คือเห็นไหมครับ หน้าตาจะคล้ายๆ Word เลย Word เลยใช่ไหมครับ Word หน้าตาคล้ายกันเลย คืออันนี้ก็มีข้อดีของมันก็คือ สามารถทำในมือถือได้ สมมุติว่า ผมไปโรงเรียนจะต้อง present งาน แต่ว่า ลืมเอางานใส่แฟลชไดรฟ์ไป ผมต้องทำไง ผมก็อด present อดได้คะแนน แต่ในทางกลับกัน ถ้าผมทำใน Google Form เอ้ย Google เอกสารเนี่ย ผมลืมเอาไฟล์งานไป แต่ผมมีโทรศัพท์ ผมมีอีเมลนี้ ผมมีอีเมลเจ้าตัวนี้อยู่ในโทรศัพท์ ผมก็สามารถ present งานได้ต่อ โดยไม่ต้องมีแฟลชไดรฟ์ไป หรือว่าลบอะไรไป คือมันสามารถ ลดภาระของตัวเองได้ การลืมอะไรอย่างนี้ ส่วนข้อต่อไปคือ เจ้า Google เอกสารนี้ก็คือสามารถ เซฟอัตโนมัติได้เลย เซฟไว้บนคลาวด์เซฟไว้บน Google Drive คือเราพิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่ คุณสังเกตไหม ตรงนี้ครับ มันจะบันทึกให้เองอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดเซฟหรือยังไงอะไรทั้งสิ้น เผื่อแบบเวลาคอมเราไฟดับ อย่างเงี้ย มันก็จะเซฟให้อัตโนมัติ โอ้ เราไม่ต้องมาห่วงว่าเราต้องทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือเซฟให้อัตโนมัติเลยครับ ส่วนต่อไปรูป ผมไม่พูดแล้วกัน แต่เอาเป็นว่า มันคล้ายๆ Word และ คุณสมบัติน่าจะมากกว่า Word แต่ Word ก็มีข้อดีก็คือตกแต่งสวยกว่า มีพวกอุปกรณ์ตกแต่งสวยกว่าอะไรอย่างนี้ ทำงานเสถียรกว่า น่าจะเสถียรกว่านะ เพราะว่าเป็นลงโปรแกรมเราไม่ได้ทำบนเว็บไซต์ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับผม ครับ ต่อไปคือ Google Excel นะผม เดี๋ยวผมขอออกอันนี้ก่อน น่าจะ Excel นะ ถ้าผมจำไม่ผิด คล้ายๆ Excel แต่เขาเขียนว่า Sheets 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 นะครับผม คล้ายๆ Excel เลยครับ คือหน้าตาของมันก็จะคล้าย Excel มาก ไม่คล้ายหรอกคล้ายเลยแหละ อ่ะ คือเราก็สามารถพิมพ์ได้ตลอด เราทำกราฟได้ ทำทุกอย่างทุกสิ่งได้ ครับผม คุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันกับ Word เลย เอ้ย Google เอกสารเลย ก็คือทำงานไปแล้วก็เซฟ นี่ครับผม นี่ประมาณนี้ ก็สามารถทำได้ครับผม ส่วนใหญ่ เจ้า Excel ตัวเนี้ย ผมขอเรียก Excel กันนะ เจ้า Excel ตัวเนี้ย มันไว้ทำแบบไว้พวกแบบเช็คชื่อ ไว้แบบทำฟอร์ม ตรวจคะแนนอะไรเงี้ย มันจะง่าย สำหรับในการที่จะทำข้อสอบเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนไว้ในคลิปหน้าผม เดี๋ยวผมจะมาสอนไว้ว่าการทำข้อสอบเป็นยังไงนะผม นะครับ ต่อไปก็ powerpoint นะผม ผมขอเรียกว่าโปรแกรม powerpoint แล้วกัน ผมชินปากไง ต่อไปนะผมโปรแกรม powerpoint อยู่ไหนนะ นี่ไงสไลด์ คล้ายๆกันครับ หน้าตาคล้ายกันมาก นี่ครับ มีอย่างนี้ให้ด้วยอ่ะ เป็นแบบขึ้นมาให้เราแบบไม่ต้องทำอะไรมาเลย เราแค่เปลี่ยนชื่ออย่างเดียวนะครับ เห็นไหม หน้าตาคล้ายๆกันเลยครับ เราสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้ไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อน กด ได้ไหมนี่นำเสนอได้ไหม กด F12 F11 ไม่ใช่ ผมนี่เปล่า นี่ครับ อ๋อ นี่ไง F5 Ctrl F5 นะผม ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วก็สามารถทำได้ นำเสนอไปเรื่อยๆนะผม ครับผม นี่ Ctrl F5 นะผม Ctrl F5 F5 เอาไม่ออก ออกแล้ว เราสักครู่นะว่านี่ครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ผมว่าจะเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็นำเสนอไปได้ เราก็สามารถแก้ไขอะไรได้ทุกอย่าง ถามว่าพี่ พี่หรือน้อง หรือว่าน้อง หรือว่าครูอะไรนะ คือทำไง ผมทำงานเสร็จแล้ว แต่ผมหางานไม่เจอ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ คือมีอยู่2ที่ที่มันจะอยู่ก็คืออยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ครับผม คือ Google Drive นะผม Google Drive หรือว่า Drive นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้นะผม นี่ มันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยเห็นไหม นี่ Google ที่ผมสอนนะผม อันนี้ก็ Google ที่ผมสอนตาครั้งนี้แล้ว อันนี้ก็ Google Excel ที่ผมสอนไว้นะผม สำหรับใครที่ต้องการทำแบบฟอร์มแบบนี้นะผม เดี๋ยวสักครู่นะผม ฟอร์มแบบนี้ผม คือทำฟอร์มเล่นๆกับเพื่อน หรือว่าทำฟอร์มข้อสอบ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะผม ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะผม ผมยังจะไม่สอนนะ แต่ผมจะมาบอกเฉยๆว่า มันสามารถลิงก์กับ Excel ได้ผม นี่ ลิงก์อย่างนี้เลย อันนี้ผมขอยกตัวอย่างหน่อยนะ นี่ผม นายกตอบ3 นายขอตอบ4 อะไรอย่างเงี้ยผม อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมแค่บอกเฉยๆนะ ผมยังจะไม่มาสอนเต็มตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับในการแนะนำ Word Excel PowerPoint ใน Google นะผมง่ายๆ ฟรีไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ในคอมพิวเตอร์เราอีกด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วย ขอบคุณครับ